สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนกันยายนกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายในเรื่องของการงานของท่านว่าในเดือนกันยายนนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะสำหรับการงานนะคะของท่านที่เกิดในราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนนี้ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของจูปิเตอร์ขึ้นมา จูปิเตอร์ก็คือเทพผู้ยิ่งใหญ่ของชาวโรมัน ชาวโรมันเรียกได้ว่าเป็นนักรบนะคะ เทพผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะปกครองในเรื่องของเออการต่อสู้ในเรื่องของบ้านเมืองนะคะการดูแลทุกสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยในเกณฑ์การงานของคุณในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเข้าไปปกครองหรือไปควบคุมดูแลคนที่ มีศักยภาพน้อยกว่านะคะมีเกณฑ์ของการเลื่อนขั้นเกิดขึ้นนะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆให้คุณเข้าไปจัดการหรือเข้าไปคุณควบคุมดูแลนะคะสำหรับคนที่ทำการค้าการขายนะคะถ้าเน้นหนักในเรื่องของการค้าขายเกี่ยวพันกับการต่างประเทศดูแล้วจะส่งผลดีนะคะถ้าคิดว่าจะไปเอาสินค้าของต่างประเทศมาขายดูตลาดให้ดีๆนะคะมีโอกาสค่อนข้างดีเลยแล้วก็รุ่งมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ คิดนะคะในเรื่องของการที่อยากจะขยายงานหรือลงทุนเพิ่มนะคะในเดือนนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะต่อยอดได้ค่ะจะคิดจะไปเข้าหุ้นร่วมทุนกับใครแล้วเนี่ยก็มีแต่คนอ้าแขนรับเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในเดือนนี้คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกในหนึ่งด้วยนะคะค่ะแล้วก็ถ้าหากคุณต้องการที่อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านเพิ่มเติมก็สามารถโทรรับฟังได้นะคะที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ